สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะวันนี้ได้ตำตำซั่วสปาเกตตี้กุ้งสดเด้อค่ะเด้อแล้วก็สิมีไข่ลวกน้ำสามหน่วยค่ะพี่น้อง ผักแกมมีสลัดค่ะแล้วก็ ผักกันจองลวก แคบหมูน้ำค่ะแก้เผ็ด ขออนุญาตฮองท้องก่อนเด้อค่ะพี่น้องมามาค่ะหิวข้าว เมนูตำขออนุญาตฮองท้องก่อน เพราะว่าตำเผ็ด ตำเผ็ดมาก อืม แซ่บ อือหือแซ่บ มากค่ะ จัดการเลย ตำเส้นสปาเกตตีพี่น้อง ไม่ได้กินโดนละกิน จำได้ว่ากินช่วง โอ้โดนละหลายเดือนแล้วพี่น้อง ปีหนึ่งได้เลยเนี่ย ก็ตำกินอยู่คลิปหนึ่งค่ะ แซ่บ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องสุภูสุคนมากินแซ่บๆนำกันค่ะ ตำซั่วสปาเกตตี้กุ้งสด อืม ผักกันจองลวก ผักขา ซื้อมาแช่ตู้ไว้ เริ่มกินพี่น้องผักขา โลนเบิด อืม แซ่บๆด้วยค่ะพี่น้อง มันก็สิแบบ อีกอันรสชาติหนึ่งกับอันข้าวปุ้นเฮาไหม ตำแต่บักกอก แซ่บสุดยอดเลย อืม ลืมกินไข่ อืม ไข่ลวก พอได้แก้เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ ต้องกินเผ็ดๆตำบักหุ่งนะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ